สวัสดีครับ กระผมอดิศรเพียงเกษ ยังอยู่ที่เชียงใหม่ครับทำหน้าที่ ของสมาชิกพรรคเพื่อไทย มาสนับสนุนคุณพิชัยเลิศพงศ์อดิศรเบอร์หนึ่ง เป็นนายกอบจ ยังต้องทำหน้าที่ต่อไปครับ ความคิดเห็นในทางการเมืองจุดยืนในทางการเมือง อาจจะแตกต่างกัน แต่ประชาชนจะได้อะไรจากจุดยืนทางการเมืองที่แต่ละคนไปยืน ฝ่ายหนึ่งไปยืนอยู่กับฝ่ายเผด็จการสืบทอดอำนาจ อีกฝ่ายหนึ่งคงเส้นคงวายืนอยู่ที่ฝ่ายประชาธิปไตยไม่ไม่สั่นคลอนใดๆทั้งสิ้น แม้จะมีอำนาจมาบีบต่างๆฝ่ายนี้จะไม่ยอมหนีไปไหนเพราะว่า นี่เลือดนี่น้ำตามันมากมายครับต่อสู้ทีไรก็สูญเสียทุกที เราไม่เราไม่ประนามนะครับคนที่เปลี่ยนจุดยืน ไปอยู่กับฝ่ายที่เคยเป็นศัตรูเอาศัตรูมาเป็นมิตรครับ ใครศรัทธาประชาธิปไตย ใครสืบทอดอำนาจใครใจมันรู้ กำหนดได้แยกมิตรแยกศัตรู ใครยืนหยัดต่อสู้ใครจำนนครับ อันนี้ฝากเป็นการบ้าน ให้แก่ชาวเชียงใหม่นะครับ ผมเป็นคนขอนแก่นก็ไม่ ไม่อาจละลาบละล้วงแทรกแซง การตัดสินใจในทางการเมืองของคนเชียงใหม่ แต่ผมเชื่อมั่นครับว่าเมืองเชียงใหม่เป็นเมือง ประชาธิปไตย เมืองเชียงใหม่ได้ผลิตบุคลากรทางการเมืองที่มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อประวัติศาสตร์ทางการเมืองของเมืองไทย สร้างพรรค ที่พี่น้องประชาชนทั่วประเทศให้ความนิยมมาเป็นอันดับหนึ่งติดต่อกันหลายครั้งนะครับ สร้างทักษิณชินวัตรสร้างสมชายวงศ์สวัสดิ์สร้างยิ่งลักษณ์ชินวัตรอย่างนี้เป็นต้นครับผมเองก็อยู่ในสังกัดของพรรคไทยรักไทยจนมาถึงพรรคเพื่อไทยในปัจจุบัน ครับการเลือกตั้งวันที่ ยี่สิบ ธันวาก็ต่อสู้กันไป ครับแยกแยกชัดเจนน้ำกับน้ำมันเลยครับ เป็นตัวแทนระหว่างแบบกลอนที่ผมอ่านเมื่อกี้นะครับอ่านให้ฟังอีกนิดนึงนะครับ ใครศรัทธาประชาธิปไตยใครสืบทอดอำนาจใคร ใจมันรู้ กำหนดได้แยกมิตรแยกศัตรูใครยืนหยัดต่อสู้ใครจำนน แม่เรื่องศาลรัฐธรรมนูญนี่ก็ มันไม่จบนะครับรอดก็เหนื่อยไม่รอดก็เหนื่อยประยุทธ์นี่ครับ รอดไป ในวงการวิชาการเขาก็ถกเถียงกันนะครับอย่างหนักในแวดวงวิชาการทางกฎหมาย ทางกฎหมายเขาเรียนว่าศักดิ์นะครับ ศักดิ์ของกฎหมายมันใหญ่มันเล็กต่างกัน กฎหมายรัฐธรรมนูญเนี่ยเราท่องเป็นสูตรคูณว่าเป็นกฎหมายที่สูงสุดของประเทศกฎหมายอื่นใดระเบียบอื่นใดจะมาขัดมาแย้งกับรัฐธรรมนูญไม่ได้นี่คือหลักการที่นักกฎหมายทั่วไป เราได้เรียนกันเองกินเหล้าเมายาไม่ว่าหรอกแต่อย่าออกนอกทางไปให้เสียผลจงอย่ากินสินบาทคาดสินบนเรามันชนชั้นปัญญาตุลาการ คราวนี้ระเบียบมันมาใหญ่กว่ารัฐธรรมนูญสิครับ เขาอ้างระเบียบกองทัพแล้วเอารัฐธรรมนูญไปไว้ไหนล่ะครับ เอารัฐธรรมนูญขึ้นหิ้งหรือไง เอารัฐธรรมนูญไปอยู่ที่พานรัฐธรรมนูญที่อนุสาวรีย์หรือไง นี่จึงเป็นขี้ปากคุณประยุทธ์รอดก็เหนื่อย ไม่รอดก็เหนื่อยเพราะหลักกฎหมายมันค้ำคอค้ำคอความยุติธรรมอยู่อ่ะอยู่ต่อไปครับติดตามต่อไปบ้านพักหลวงคือคนที่รับราชการหกสิบปีลงมาอยู่ต่อไปมิใช่คนเกษียณอายุแล้วยังหน้าด้านอยู่เขาเลยไม่ ให้คุณร้อยเปอร์เซ็นต์เมื่อตัดสินไปแล้วนี่คำพิพากษาที่ดีนะครับ พออ่านเสร็จ ทั้งโจทก์ทั้งจำเลยแม้จะมีข้อขัดแย้งกัน พออ่านคำวินิจฉัยเสร็จคำวินิจฉัยที่ดีคือทั้งโจทก์และจำเลยนี่เห็นพ้องด้วย ไม่มีเหตุมีผลที่จะไปขัดแย้งครับแต่คำวินิจฉัยของสิ่งที่ทำให้คุณประยุทธ์รอดเนี่ยมันเป็นที่สงสัยว่าเอาระเบียบเอาเล็กๆเนี่ยมาใหญ่กว่ารัฐธรรมนูญได้ยังไง รอดก็เหนื่อย ไม่รอดก็เหนื่อย <laughs> เกิดเป็นประยุทธ์เนี่ยมันมันโคตรโชคร้ายทางที่ดีเนี่ยผมผมว่าคุณออกไปดีกว่านะ ออกไปเที่ยวนี้ยังมีแท็กซี่ให้ขึ้นนะครับ ออกถ้าคุณช้ากว่านี้นะครับตุ๊กตุ๊กก็ไม่รับคุณครับเชื่อผมนะประยุทธ์ ขอบคุณนะครับ